สีสันโซเชียลนะครับ บ่ายแก่ๆแบบนี้นะ
ค่ะ
มันก็ต้องหาเครื่องดื่มมาเติมหน่อย
เอ้าให้มันสดชื่น
เออกาแฟอาจจะแรงไป ชาไหม
อ่ะได้ เดี๋ยวนี้ชาเมนูชาฮิต
ชาเย็นสักแก้วหนึ่ง
ได
ชาส้มอ่ะชาส้มอย่างนี้นะ
้ อ่า ชาไทยอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเอาสักแก้วหนึ่งสั่งมาแล้วก็เอ่อมานั่งเล่น
ค่ะ
นั่งเล่นเล่นโทรศัพท์
จ้ะ
แต่ว่าคนนี้สิอ้าวเอ๊ะสั่งมาแล้วทำไมชาหาย
เอา ใครขโมยไป
เขาสั่งแล้วนะเขายืนยันนะเขาเลยถามเพื่อนว่าเธอ
เออ
เห็นชาใช่ไหมอะ
อ่า
ชาฉันหายไปไหนอะ
จ้ะ
เพื่อนก็เฮ้ยเล่นมุกก็เปล่า ไปดูหน้าเธอจริงจังมากเชิญครับ
ค่ะ
มึงมึงหาอะไร อะไร
ชาเย็นกู
แล้วทำไมชาเย็นมึง
อยู่ไหน
มึงหาอะไร
ชาเย็น
แล้วชาเย็นมึงอยู่ไหน แล้วมึงเอาไปทำอะไรชาเย็น มึงนึกให้ดีๆ ชาเย็นมึงอยู่ไหน
กูกินในนี้นะ
ไม่ มันไม่ใช่คอนเทนต์ใช่ไหมมึงนึกดีๆว่าชาเย็นมึงอยู่ไหน
ก็กูไม่ได้ตั้งกล้อง
ไม่แล้วเอามึงหาก่อนว่าชาเย็นมึงอยู่ไหน เจอยัง
เฮ้ย
มึงมึงหาอะไร
เป็นไงชมพู่สะท้อนไหมเหมือนดูกระจกไหมฮะตาลอยๆเอ๊ะของหนูอยู่ไหนพี่พี่เห็นไหมคะพี่เห็นไหมคะ
เขา
สะท้อนไหม
เหมือนเข้าใจเขาอะ เพราะเวลาไลฟ์สดคุยอยู่ก็หาโทรศัพท์ทั้งวันเหมือนกัน โทรศัพท์ไปไหนก็ก็ไลฟ์อยู่
เออ
ครับคนมันขี้ลืมนะ
เนี่ยเพื่อนถามเลยคอนเทนต์หรือเปล่าตอบ น้องที่ใส่แว่นบอก คอนเทนต์อะไรล่ะฉันตั้งโทรศัพท์เหรอเอ้าไปกันใหญ่
อืม เออ
ก็ชาเย็นน่ะเอาโทรศัพท์ไปพิงไว้อะ
เอาไปพิงไว้ อืม
ก็ไม่เห็นนะสิ
เส้นผมบางภูเขา
โอ
แต่เข้าใจคุณได้
้ นะฮะคนแซวบอกสายตาว่างเปล่ามา
แต่คนชอบนะ มีอะไรยิ้มๆแบบนี้ในโลกโซเชียลเนี่ย
เออ
แต่คนในโลกโซเชียลบางทีก็นอกจากทำคอนเทนต์แล้วก็เป็นนักพูดนักขายด้วยนะพี่ก๊อฟ
อ้าวก็ใช่ก็ใช่นะฮะ
อ่ะถูกต้อง
การสื่อสารที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าแค่พูดคล่องนะฮะแต่ว่าต้องรู้ขอบเขตด้วยนะครับคนทำงานสายพูดสาย present สายคอนเทนต์หรือว่างานขายเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพูดเรื่องสินค้าสุขภาพหรือที่เกี่ยวกับผู้บริโภคประโยคไหนพูดได้ ประโยคไหนเสี่ยงนะฮะพูดแล้วกระทบใครหรือผิดกติกาไหม ใครที่อยากพูดสื่อสารให้โปรขึ้นนะครับ มั่นใจขึ้น บุคลิกดูน่าเชื่อถือขึ้นนะครับ มาลอง upskill กันครับ ในคอร์สนี้ฮะ พูดให้ได้ขายให้โดนใจ ปลอดภัยตามกฎหมาย อย. จัดเต็ม สอง วันครับ สิบสอง และ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
ค่ะ โดยในวันแรกนะคะจะเป็นการปูทักษะการพูดค่ะ ให้เป็นระบบมากขึ้น ตั้งแต่เทคนิคการพูด การเรียบเรียงคำการเล่าเรื่อง ให้คนฟังเข้าใจง่ายนะคะ รวมถึงการวางตัว และวิธีสื่อสารต่อสาธารณะค่ะ ให้ดูโปรขึ้นแบบเห็นความต่างเลยค่ะ วันที่สองนะคะจะเข้มข้นขึ้นไปอีกขั้นค่ะ ด้วยความรู้ด้านการโฆษณา สินค้าสุขภาพ ได้ลองฝึกพูด ขาย present จริง ๆ แนะนำจากวิทยากร Mascot Academy ค่ะ และอย.ใครอยากพูดให้ปังขึ้นนะคะ รีวิวสินค้าแบบปลอดภัย ไม่เผลอไม่พลาด สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาได้เลยค่ะ ที่ Facebook m c o t Academy นะคะ หรือว่าทาง ไลน์ at m c o t Academy โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก สอง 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 เก้า เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก สอง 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 เก้า เก้า ค่ะสำคัญนะคุณผู้ชมยุคนี้นะ จะมีกฎที่เปลี่ยนแปลงเสมอเลย
ครับ
ถ้าพูดผิดโดนบล็อก โดนตัดช่องปลิวทำมาค้าขายไม่ได้เลยสนใจสมัครเข้ามาเยอะๆนะคะ
อืม อ่ะ ครับ เวลาหมดแล้วนะฮะ
ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจาก Kissmat ด้วยค่ะ
พบกันวันพรุ่งนี้ฮะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ